สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่อง Chanatip Earth นะครับผม โอเค วันนี้เรามี challenge นั่นก็คือการ speedrun นะครับผม ซึ่งผมจะมาแนะนำตัวแบบ speedrun กันนะครับ เพราะว่ามีเวลาแค่ 3 นาที ผมจะพูดมากอะไรไม่ได้โอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าหนึ่งนะครับ ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chanatip ตัวใหญ่นะครับ อยู่ห้อง6/2นะครับ เป็นสายวิทย์คณิตนะครับ อายุ 18 ปีนะครับผม 2 นะครับ กิจกรรมที่ผมสนใจนะครับ กิจกรรมที่ผมสนใจนั่นก็คือการทำ YouTube การวาดรูป การเล่นเกมนะครับผมอันที่3นะครับผม ความสามารถเกี่ยวข้องกับผลงานนะครับผม ผมก็ทำ YouTube อยู่ 2 ช่องนะครับ ก็คือช่อง Chanatip Earth กับช่อง CCO Animation แล้วก็มีผลการการวาดรูปเยอะอยู่นะครับผม ผมก็จะแปะไว้ปุ๊บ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 โอเคครับ ขึ้น โอเค เสร็จเรียบร้อย ไปกันต่อดีกว่า
เดี๋ยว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 ผมลืมบอกไปว่าผมนั้นใช้ Photoshop และก็ Vegas Pro ในการตัดต่อได้อย่างดีเยี่ยมเลย ลืมพูดไปซะงั้น โอเค เรามาต่อกันเลยดีกว่า
4นะครับ เหตุผลที่ผมอยากจะศึกษาเข้า เพราะว่าการที่ผมทำช่อง YouTube นะครับ ผมจำเป็นต้องมีความรู้ที่มาก แล้วก็ต้องการศึกษาเกี่ยวกับสิ่งพวกนี้เพิ่มเติมนะครับผม เกี่ยวกับการตัดต่อเกี่ยวกับการทำแอนิเมชันเพิ่มนะครับผม เพื่อจะไปต่อยอดให้ช่องของตัวเอง ต่อมาความคาดหวังจากการเรียนก็นั่นแหละครับ ความคาดหวังจากการเรียนก็สอดคล้องกับข้อที่แล้วที่ผมอยากจะเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปพัฒนาเกี่ยวกับช่องของผมนะครับผม ต่อไปนั่นก็คือตำแหน่งงานหรือว่าที่อยากจะทำตอนศึกษาเสร็จนะครับผมในอนาคตนะครับผมก็อยากจะเป็นยูทูบเบอร์หรือทำงานเกี่ยวกับแอนิเมชันนะครับผม ต่อไปเหตุผลที่จะต้องรับผมเข้าไปศึกษานะครับ ซึ่งผมก็พูดได้เลยว่าผมเนี่ยมีความรู้เรื่องการตัดต่อ การทำแอนิเมชันขั้นพื้นฐานจนถึงขั้นปานกลางนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องแบบว่ามาจี้มาอะไรมากนะครับผมก็คือถ้าสอนไปอย่างนี้ผมก็จะเข้าใจทันทีว่าอันนี้คืออะไร อันนี้ต้องทำยังไงอะไรยังไง เพราะว่าผมก็เคยมีการไปแข่งทำแอนิเมชันมา แล้วก็การตัดต่อที่แบบว่าโชกโชนเลย เพราะว่าผมก็ทำช่อง YouTube มาหลายช่องเหมือนกันนะครับผม ซึ่งที่จริงผมก็มี 3 ช่องแต่ผมใส่2ช่องพอ เพราะว่าช่องที่ 3 ผมเพิ่งลงไปคลิปเดียวนะครับผม ก็ จบแล้วครับผม speedrun อาจจะฟังกันไม่ทันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมว่าผมจะมาพูดอะไรนะครับผม สวัสดีครับผม นึกว่าจะไม่ทันซะแล้วสิ